สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมราชดำเนินเสวนาในหัวข้อเลือกสวกติกาใหม่ใครได้ใครเสียซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในประเด็นต่างๆทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคมสำหรับวิทยากรร่วมเสวนาในครั้งนี้ประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญาเทวานฤมิตกุลคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายรัชพงษ์แจ่มจิรชัยกุลเจ้าหน้าที่ไอลอและนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาซึ่งผู้ร่วมเสวนาต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายทั้งนี้กกต.ได้ออกประกาศให้ผู้ที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสวสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานแสดงตนไปขอรับใบรับสมัครรับเลือกเป็นสวได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอทุกแห่งและสำนักทะเบียนท้องถิ่นกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป